เจริญธรรมสำนึกดีค่ะพี่น้อง Sukanya Manobal จากเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกานะคะ วันนี้พบกันอีกครั้งกับคลิปอ่านม่านตารู้ปัญหาชีวิตค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อุณหภูมิขณะนี้อยู่ที่ลบสี่องศานะคะ แล้วหิมะก็กำลังตกด้วยนะคะ แต่เราไม่หวั่นไหวกับสิ่งภายนอกนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องอารมณ์อะไรที่ทำให้มีปัญหากับสุขภาพของเราต่อค่ะ สิ่งนั้นก็คือความกลัวค่ะ หรือภาษาอังกฤษคำว่า fear นะคะ ความกลัวตัวเดียวนี้จะมีผลกับต่อมหมวกไตของร่างกายแล้วก็ต่อมไทมัสนะคะ ก็คือ adrenal gland ก็คือต่อมหมวกไตนะคะ แล้วก็ไทมัสก็เป็นอวัยวะที่อยู่ตรงส่วนติดกับหัวใจนะคะ แล้วก็เกิดจากสาเหตุอะไรก็เกิดจากความเครียดนะคะ แล้วก็ทำให้ภูมิต้านทานของร่างกายเราลดลงค่ะ Fear กระตุ้นต่อม adrenal gland and thymus เครียดแรงจัดภูมิน้ำเหลืองมีปัญหา จิตโลภะขาดกัมมันตะสัมมาวายา ดับสัญญายอมหยุดเย็นเห็นนิทรา จากชาติอ่านม่านตาพี่น้องหาเจอไหมคะว่าต่อม adrenal gland ต่อม adrenal นะคะ หรือต่อมหมวกไตนั้นอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วก็ต่อมไทมัสอยู่ตรงไหน หาเจอไหมคะอ่ะมาดูใกล้ๆค่ะต่อมไทมัสจะอยู่ตรงหมายเลขสาม ถ้าเป็นตาซ้ายก็คือบ่ายสามโมงนะคะ อยู่ติดกับหัวใจตรงนี้ค่ะ ข้างล่างหัวใจเห็นไหมคะ ตรงนี้นี่คือตาซ้ายนะคะ พอมาตาขวาก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็คือหมายเลขเก้านะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ต่อมไทมัสตัวชี้ตรงนี้เห็นไหม ติดกับหัวใจเลยนะคะ จำง่ายๆนะคะ ถ้าตาซ้ายก็อยู่หมายเลขบ่ายสามโมง ถ้าตาขวาก็อยู่หมายเลขเก้าโมงเช้านะคะ ทีนี้ต่อมหมวกไตอยู่ตรงไหนคะ ต่อมหมวกไตก็ไตอยู่ตรงไหนคะ ไตจะอยู่ตรงหมายเลขหกใช่ไหมคะ อยู่หมายเลขหก หกโมงเช้าใช่ไหม ไต ไตสองข้าง เพราะนั้นต่อมหมวกไตก็คืออยู่เหนือไตขึ้นไป เพราะนั้นก็เดียวกันก็คือหมายเลขหกค่ะนะคะ เพราะนั้นตั้งตาซ้ายและตาขวา ต่อมหมวกไตก็จะอยู่ติดกับต่อมน้ำเหลือง ระบบระบบต่อมน้ำเหลืองนะคะ อยู่ติดนะคะ เพราะว่าต่อมไร้ท่อ แล้วก็อยู่เหนือไตนะคะ ทั้งตาซ้ายและก็ตาขวาค่ะ ทีนี้มาดูหน้าที่กันนะคะ ต่อมไทมัสนะคะที่เราเห็นนะคะ อยู่ตรงบริเวณนี้ ด้านหน้าจะอยู่ติดเหนือหัวใจนะคะ ด้านหลังก็จะติดกับกระดูกหน้าอกนะคะ หน้าที่ของต่อมไทมัสก็ก็เป็นต่อมไร้ท่อ จะมีหน้าที่ขับฮอร์โมนออกมานะคะ แล้วก็ทำให้ซึมสู่กระแสเลือดนะคะ แล้วก็หน้าที่หลักก็นะคะของต่อมไทมัสก็คือทำให้เม็ดเลือดขาวชนิด T เซลล์นะคะเจริญเติบโตอย่างสมบูรณ์และผลิตฮอร์โมนไทโมซินค่ะ ต่อมหมวกไตนะคะก็ อยู่เหนือไตทั้งสองข้างของร่างกายเรานะคะนี่คือไตเรามีสองข้างใช่ไหมคะต่อมหมวกไตก็จะอยู่เหนือไตนะคะเหนือ ไตทั้งสองข้างนะคะมีหน้าที่ในการควบคุมการไหลเวียนของโลหิตนะคะและก็การหดตัวของเลือดนะคะ แล้วก็หลั่งฮอร์โมนหลายชนิดเลยค่ะทั้งที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมความดันโลหิตและก็ระดับ โซเดียมคือเกลือในเลือดนั่นเองนะคะ ก็ควบคุมสมดุลน้ำแล้วก็เกลือแร่ในร่างกายเรานั่นเองค่ะ นี่มาดูลักษณะม่านตา ของคนที่มีปัญหา ที่ต่อมหมวกไตแล้วก็ต่อมไทมัสนะคะ ตาของคนที่มีสีน้ำตาลนะคะเรารู้ไปแล้วว่า ไทมัสจะอยู่ตรงใต้หัวใจนะคะตรงหมายเลข สามนะคะคือสามบ่ายสามโมงหรือว่าถ้าเป็นตาขวาก็เป็นเก้าโมงนะคะอยู่ตรงข้ามถ้าตาขวา แล้วก็ต่อมหมวกไตก็จะอยู่ตรง เหนือไตนะคะตรงนี้ขึ้นไปนะคะก็อยู่ติดกับระบบวงระบบประสาทนะคะ อยู่ตรงนี้จะเห็นว่า มันจะโล้นๆไม่มีรูนะคะเป็นภาพก็คือการทำงานของคนนี้ก็คือต่อมหมวกไตเขาไม่ดีเลย หมายถึงว่าทำงานไม่ดีแล้วมีปัญหา ไม่เป็นรูไม่เป็นอะไรแต่ว่ามันมันถูกกวาดไปหมดคือฟังก์ชันหน้าที่มันไม่ดีแล้วนะคะส่วนไทมัสของตาของคนนี้ก็คือจะมีปัญหา เยอะเลยนะคะอยู่ตรงนี้เป็นจุดดำเลยนะคะแล้วก็จุดดำแสดงว่าอาการเดี๋ยวบอกต่อไปว่าอาการของเขาจะเป็นยังไงเพราะนั้นตาของคนนี้มีปัญหาทั้ง ต่อมหมวกไตแล้วก็ต่อมไทมัสค่ะทีนี้เมื่อใช้หลักอริยสัจสี่มาจับเราจะดูกันตรงไหนคะดูกันที่ สาเหตุ ง่ายมากเลย สาเหตุนะคะ ความกลัวความเดียวเลยตัวเดียวนะคะกลัวยังไงคะกลัวแล้วก็กังวลในทุกเรื่องเพราะไปจำในสิ่งที่ เราเคยผ่านมาว่าถ้าเกิด กิจกรรมอย่างนี้มันจะต้องเกิดขึ้นอีกอย่างนี้คือไปจำซ้ำว่าคือไม่ไม่ยอมรับในการเปลี่ยนแปลงเคยจำว่าเออเขาเคยชอบเรานะแต่ถ้าเขาไม่ชอบเราเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นเราจะรับได้ไหมมันกลัวนะคะเกิดความกลัวก็คือกลัวในทุกเรื่องเรื่องในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นแต่ก็จินตนาการ ขึ้นไปเลยนะคะมามาหลอกตัวเองจริงๆเราไม่ได้หลอกหรอกเราคิดว่ากิเลสเป็นตัวเรานะคะเราก็มีความรู้สึกว่า กลัวจะไม่ได้เออมันจะได้ไหมเนาะของอันนี้กลัวจะ กลัวจะเสียไปนะคะคนที่เรารักก็อาจจะเสียไปกลัวเขาจะเข้าใจเราผิดเขาจะเข้าใจเราไหมเนาะกลัวเขาไม่รักกลัวเขาไม่ชอบกลัวเขาจะด่ากลัวเขาจะนินทากลัวจะเสียหน้า นะคะ ก็คือคนที่ไม่ยอมคนนะคะจะเสียหน้าถ้ายอมแล้วจะเสียหน้าทันที กลัวเกิดโรคแล้วก็มีเงื่อนไขสร้างเหตุผลจนเกิดความประหวั่นพรั่นพรึงนะคะ กลัว เอ่อกลัวทำไม่ได้ กลัวสอบไม่ได้ ใจไม่อยู่กับร่องกับรอยขาดสตินะคะคือสตินะคะ แล้วก็ ทำให้กลายเป็นคนหวาดระแวง แล้วก็ระวังมากเกินไปจนไม่ไว้ใจใครนะคะ ความกลัวเนี่ย ทำร้ายอะไรบ้างนะคะ ก็คือเกิดทุกข์ หน้าตาของทุกข์ของคนที่มีความกลัวก็คือ จะมีคำถามอยู่ตัวเองว่าฉันเกิดอะไรขึ้นทำไมฉันนอนไม่หลับ ทำไมฉันรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยรู้สึกอ่อนเพลียนะ จริงๆนะกังวลนะแต่บอกว่าตัวเองไม่กังวลหรอก กลัวเจออะไรมันจะตื่นตระหนกตกใจมันจะคุมอะไรไม่อยู่นะคะแต่เราก็รู้ว่าไม่เป็นไรใครก็ตกใจได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเหนื่อยง่ายเวียนศีรษะไอไม่ทราบสาเหตุ พอระบบเลือดไหลเวียนไม่ดีนะคะจากต่อมหมวกไตที่ต่อมหมวกไตที่ควบคุมใช่ไหมมันก็พอคุมไม่ได้หน้าที่ของต่อมหมวกไตเสียไปก็ทำให้เวียนศีรษะกันไหลเวียนเลือดไปไม่ดีความดันโลหิตสูงนะคะ ไอไม่ทราบสาเหตุนี่ก็คือของคนที่มีปัญหาที่ต่อมไทมัสนะคะบางคนเช็คเอ็กซเรย์อะไรก็ไม่เจอไป สแกนหน้าอกแล้วก็ถึงได้เจอนะคะบางคนคือของคนที่มีปัญหาต่อมไทมัสอักเสบเนี่ยจะไม่จะไม่ค่อยมีอาการนะคะจะมาเจอก็ต่อเมื่อเป็นมะเร็งเป็นก้อนเนื้อไปอุดก้อนไปอุดที่ช่องของหัวใจนะคะแล้วก็ต่อมน้ำเหลืองนั่นคือเป็นระยะสุดท้ายของต่อมไทมัสแล้วนะคะและอีกตัวหนึ่งก็คือ เกิดความดันโลหิตที่ผ่านไปแล้วก็คือจากต่อมหมวกไตใช่ไหมคะแล้วแขนขามันจะอ่อนแรงเคยเห็นไหมคะคนตกใจคนตื่นตกใจง่ายแขนขามันจะอดหมดแรงนะคะมันก็จะแล้วก็ความเครียดก็คือนอนไม่หลับใช่ไหมคะพอนอนไม่หลับภูมิต้านทานมันก็จะลดลงนะคะอันนี้คือทั้ง ทุกข์ที่เกิดจากปัญหาที่ต่อมหมวกไตแล้วก็ต่อมไทมัสจากอะไรคะจากความกลัวอันเดียวแต่เราไม่รู้ว่าเรากลัวนะคะแต่ว่ามารู้อีกทีก็ต่อเมื่อผลนอนไม่หลับกังวลไปทุกเรื่องแล้วก็มีปัญหาที่ ไอไม่ทราบสาเหตุอะไรพวกนี้นะคะจะไปลงที่ต่อมไทมัสค่ะ ทีนี้วิธีรักษาล่ะคะ ยากยากไหมคะไม่ยากนะคะ ก็ตัดความกลัวความกังวลออกไป ตัดได้ยังไงมันตัดไม่ง่ายใช่ไหมคะก็ต้องมา รู้สาเหตุว่ามันกลัวมันกลัวเรื่องอะไรล่ะ ใช่ไหมคะ กลัวเรื่องอะไรเราก็ไปศึกษาว่า เราก็ไปตัดตัวความกลัวตรงนั้นกลัว อย่างเช่นกลัวว่าเขาจะไม่เข้าใจกลัวจะเสียไปกลัวที่เขาจะไม่รักคือยอมรับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสิ่งไม่มีอะไรที่จะ อยู่คงทนถาวรกลัวเขาจะเสียหน้าคือโลกธรรมใช่ไหมคะแล้วก็กลัวที่ หวาดระแวงก็เหมือนกันนะคะก็เกิดจากความที่เราไปโลภไปอยากได้นะคะเพราะนั้นตัดตัวนี้ออกไป พอตัดความโลภความไม่ความอยากได้ไปตัววิตกกังวลในเรื่องในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นพอเราตัดตรงนั้นออกไปได้ มันจะไม่มีความกลัวกังวลนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะเรามีสติอยู่กับตัว มันก็จะไม่ตื่นตระหนกตกใจนะคะเพราะอะไรเพราะเราเชื่อเรื่องกรรมพอเชื่อเรื่องกรรมแล้วเราก็จะไม่โทษใคร พอไม่โทษใครแล้วก็ ใจก็จะมีสุขไอ้ตัวเม็ดเลือดขาวตัว T cell ซึ่งตัวต่อมไทมัสก็จะทำงานได้ดีขึ้นก็จะผลิตตัวฮอร์โมนได้ดีก็ทำให้อาการไอนั้นหมดไปเหนื่อยอ่อนเพลียจากต่อมหมวกไตที่ มีปัญหาก็จะกลับมาทำงานได้ดีขึ้นนะคะร่างกายก็จะคุมน้ำและเกลือแร่ได้ดีไม่มีเวียนศีรษะความดันโลหิตก็จะปกติไม่เครียดผลของการไม่เครียดทำยังไงคะ ทำให้เกิดทำให้เรานอนหลับได้สนิท พอหลับได้สนิทภูมิต้านทานเราก็จะเกิดขึ้นเกิดขึ้นจากกายที่แข็งแรงแล้วก็ ใจก็จะแข็งแรงด้วยไม่ว่าจะโรคอะไรจะเข้ามากล้ำกลาย ร่างกายเราก็จะมีพลังในการที่จะขับหรือว่าต่อสู้กับเชื้อโรคที่จะเข้ามาสู่ร่างกายเราได้เพราะว่าภูมิต้านทานจากการที่เรา ไม่กลัวไม่กังวลในสิ่งที่จะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ทำอย่างไรเราจะพัฒนาหรือว่าจะรักษาให้ร่างกายเรา หมดเรื่องความกลัวเรื่องกังวลนะคะก็คือ
สุดท้ายนะคะพี่น้องจะเห็นว่าความกลัวนี่ เป็นอันตรายต่อสุขภาพทั้งใจและกายของเรานะคะ ต่อกายก็คือต่อม หมวกไตนะคะ แล้วก็ต่อมไทมัสนะคะ ที่มี เป็นต่อมที่ สร้างฮอร์โมนนะคะ แล้วก็ทำให้ระบบการทำงานของหัวใจเราดี ระบบ การควบคุมน้ำและเกลือแร่ ถ้าเกิดฮอร์โมนนั้นไม่ดีนะคะ ถ้าเกิดหลั่งออกมา เวลาที่เราตกใจนะคะ มันจะทำให้หัวใจเราเต้นแรงขึ้นนะคะ แล้วก็ หัวใจจะบีบตัว แต่ในขณะเดียวกันเส้นเลือดนั้นก็จะตีบตัวนะคะ ก็ทำให้หัวใจทำงานหนัก แล้วก็ความดันเราก็สูงขึ้น นั่นแหละค่ะ เป็นตัวที่อันตราย สำหรับต่อมไทมัสนั้นก็ จะทำให้เหนื่อยอ่อนเพลีย หรือว่าจะพบได้ก็ต่อเมื่อที่เป็นระยะสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะนั้นความกลัวนั้นมีผลทั้งสองตัว ทำให้ไทมัสนั้นมีโอกาสเป็นเนื้อร้าย เป็นมะเร็งได้นะคะ ก็ถ้าเรากำจัดที่ตัวสาเหตุได้ก็คือตัวความกลัว ความกลัวที่ทำให้เกิดความเครียดนั่นแหละค่ะ ที่ทำให้จิตที่อยากได้ อยากมี อยากเป็นเกินที่เราจะมี จะเป็น จะได้ หรือเกินความคาดหวัง หรือเราไปเอาตัวสัญญา สัญญาในที่นี้คือความจำเก่าๆว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ถ้าเรารับได้พร้อมรับพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนตลอด แล้วก็มีจิตที่เชื่อใน ศรัทธาในสิ่งที่ถูกต้องถูกตรงถูกจริงเชื่อเรื่องกรรมแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติศีลอย่างจริงสิ่งที่ อนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นเราก็จะไม่กังวลแล้วก็จะไม่ดึงเอาอดีตที่ทำร้ายร่างกายเราในอดีตแล้วก็มาทับถมในชีวิตปัจจุบันของเรานะคะก็ยอมหยุดเย็นนะคะตัวนี้เราจะได้มีสติอยู่กับเราตลอดแล้วก็จะไม่ตื่นตระหนกตกใจทำให้ต่อมหมวกไตแล้วก็ต่อมไทมัสเรามีปัญหานะคะ เจริญธรรมสำนึกดีพบกันโอกาสหน้าค่ะเจริญธรรมค่ะ